ก็สวัสดีสวัสดีกันด้วยครับ เราก็มาอยู่กันในเกม Free Fire โหลดนานชิบหายเลย เด็กเค เอดอน คุณเสมอเราขอแนะนำระบบคะแนนความดี ทุก ทุกการกระทำที่ไม่เหมาะสมรวมถึงการโกงจะส่งผลต่อคะแนนความดีและมีโอกาสที่จะ ถูกแบน ผู้เล่นที่มีคะแนนดีจะได้รับรางวัลรายสัปดาห์รายละเอียดสามารถอ่านเพิ่มได้ในหน้าคะแนนความดี ไม่นะมันอัปเดตเข้ามาแล้ว อะไรเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวมันอัปเดตอะไรตรงนี้ ไม่ อ้าว เย้ อะไรวะ เก็บได้ครบสามเออไม่ใช่เก็บได้ครบสองแล้ว อะไรเนี่ย อะไรคืออะไร ตัวละครเหรอ เช่าตัวละครยี่สิบสี่ชั่วโมง โอ้ เลือกตัวอะไรดีนะ ไม่เอาโคโน่แล้วกันนะเพราะเรากำลังทำคะแนนของโคโน่อยู่ อันล็อกไหม ไหนดีว่า อะไรนี้เอออะไรนี้อะไรนี้ อู้
Keep the party going till the break of break of dawn.
ก็สามารถ
I'm a house head, I'm a raver, I'm a bass,
พายุทธ
My religion, it's a message from beyond. I'm a house head, I'm a raver, I'm a bass head, I'm a snob. My religion, it's a message from beyond.
อืมไม่เยอะแล้วกัน
Do my wordplay, check what I say.
คะแนนความดีขอไปดูก่อนนะ คิวเต็มเลยวะ
I delivered through danger.
From the warehouse
Get too close. No crime. Get too close.
going till the break of break of dawn. From the warehouse to the rave spot, we keep the vibe strong.
ยังไม่ได้ใส่ตัวละครอะไรนี้เล
Party going till the
ย ก็ต้องเปลี่ยนเป็นแอนดรูแล้ววะ ใช้ชิโร่มันมีช่องการใส่พลังหรืออะไรนะมีแค่ช่องเดียว โอ้ยนานจังวะแหลกอะไรวะ แหลก แหลกชิบหาย ไม่รู้เน็ตเป็นไร เน็ตเป็นไรวะ โคตรแหลกเลย
I am the hurricane.
I am the hurricane. I am Ruby Green.
From the warehouse to the rave spot,
มันแหลกอะไรเนี่ย
keep the vibe strong. Keep the party going till the break of break of dawn. From the warehouse to the rave spot, keep the vibe strong. Keep the party going till the break of break of dawn. From the warehouse to the rave spot, keep the vibe strong.
มัน เป็นไรเนี่ย
Keep the party going till the break of break of dawn. From the warehouse to the rave spot, keep the vibe strong. Keep the party going till the break of break of dawn.
เกิดอะไรเนี่ย เกมบั๊ก
I'm a raver, I'm a bass head, I'm a snob. Music my religion, it's a message from beyond. Head, I'm a raver, I'm a bass head,
เกมบั๊กเลยเฮีย
snob.
เกมบั๊ก
Religion, it's
โอ้โหแม่งเอ้ย เริ่มเล่นมาแม่งบั๊กเลยโอ้ มันบั๊กทำไมวะ ผมยังไม่ได้กินข้าวเลย ผมมาทำให้คนดูก่อน ไม่ได้กินข้าวเช้าเลย ตอนนี้มันประมาณเท่าไหร่วะเจ็ดโมงยี่สิบเจ็ดแล้ว เรื่อง Minecraft ก็เดี๋ยวเดี๋ยวอัดให้ เล่น Free Fire เล่น Free Fire เสร็จแล้วไปอัดมาให้ พอลง Free Fire เสร็จก็ไปอัดมาให้เลยนะ อัดมาครับ จะเล่นยันฆ่า Ender Dragon ให้ได้อะ ไม่รู้มันมีประตู Ender Dragon ปะวะ พอ พอหมดไอ้ดาว ดาวเคราะห์น้อยอ่ะไอ้ดาวเคราะห์อะไรนั่นแหละ พอผมเล่นจบปุ๊บจะไปเล่นด่านที่ไม่ด่านจะไปเล่นเอาชีวิตรอด ด่าน โถส้วม โอ้โห แบบบนพีซีแต่บน ลงหมดก่อน เดี๋ยวผมใส่ลงหมดแต่ยังไม่ต้องยังไม่ต้อง ใช่ใช่ค่ะ อันนี้ใส่ในนี้แล้วโอเค
I deliver through danger.
Warehouse
เอ้ยเดี๋ยว
spot.
ได้
I am the hurricane.
ได้เอ็ด แล้วโซโล่
Party going till the break of break of dawn. From the warehouse to the rave spot.
อ่าใช่ แล้วแล้ว
Keep the vibe strong. Keep the party going till the break of break of dawn. From the warehouse to the rave spot. Keep the vibe strong. Keep the party going till the break of break of dawn. From the warehouse to the rave spot.
ไปฟาร์ม เหรียญ
Keep the vibe strong. Keep the party going till the break of break of dawn. I'm a house head, I'm a raver, I'm a bass head, I'm a snob. Music my religion, it's a message from beyond. I'm a house head, I'm a raver, I'm a
บอกว่าบีก็มีเลย
music my religion, it's a message from beyond. Yo, I play, check what I say.
มันหมุนนะ มันหมุนไง ไม่ได้ละ <coughs>
From the warehouse to the rave spot, keep the vibe strong. Keep the party going till the break of break of dawn. From the warehouse to the rave spot, keep the vibe strong. Keep the party going till the break of break of dawn. From the
บุยอะ อายาโตะแม็กซิม ไอ้ผู้หญิงสองคนนี้มันชื่ออะไร ไม่ยากเลย เอ้ยด้วย ใครเนี่ย มีแค่ท่าทางแค่ท่าเดียวฮ่าเฮือเฮือ ได้มาจากโก โกลาโย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
เดินที่เสบียง อยู่ตรงไหนกับที่เสบียง โอ้ยข้างหน้าอะไรเนี่ย ไปทำที่เสบียงเลย เหมือนมันใกล้เลยเอาแบตหมด ไม่ยากโอ้ได้แล้ว มีภารกิจทำด้วย
Heading to supply point.
ไปทำภารกิจกัน เหรียญ ไม่ใช่ว่าโดนลอยนะ แล้ว เอ้า ไหนเงย เออ มีเพื่อนด้วย ต้องทำแล้วภารกิจ โอ้ยหมาเห่าอะไรวะ เนี่ย ต้องคิดว่าไงบอก เก็บของเหลือ อุ๊ยได้เอวอ อุ๊ยปืนใหม่ มือนี่เหมือนเหมือนไอ้ ไอ้ปืนอะไรสักอย่างเนี่ย เฮ้ยกองยาโอ้โหแม่งเอ้ย นี่ ระเบิด อะไรกันไหมเนาะ หมดเวลาก่อนไหมเนี่ย ไก่หิวข้าวเลย ผมหมายถึงไอ้กินเผ็ด จะเปลี่ยนเป็น ไอ้ข้าวมันไก่ ไม่ใช่เวลาตรงนี้มันหมดไม่ใช่
Heading to supply point. Heading to supply point.
คนไหนว่าที่มันมีให้ทำภารกิจตรงนี้ ไม่มีแล้ว ไม่ได้ ไม่ได้ของเลย สายนอกวง หาภารกิจใหม่ ต้องมีสักที่ มีคนไทยวอด้วยในภารกิจอะ หอคอยเออหมดหมดหอคอยแล้วว่ะกลับมาเป็นหอคอยแบบเนี้ย ก็จริงตรงเนี้ยมันเป็นหอคอยแบบเก่าๆนะตอนนั้นอ่ะ อันใหม่อะไรนั่นน่ะ เป็นในหมใน Assassin อ่ะ เอ้า มีสไน อันนี้เป็นปืนสไนก่อน เฮ้ยภารกิจ ภารกิจ ภารกิจ ที่ส่งภารกิจเลย
Supply point.
โอเค
ช่วยด้วย
โอ้โห
I am the hurricane.
ไม่ได้พูดกันนานแล้วแค่นี้นะครับ ก็คลิปทั้งหมดก็มีแค่นี้นะครับ